แป๊บไอ้เหี้ยหลังเข้าไอ้สัตว์
ปืนปืนปืนปี
ว่าตอนนี้กูจะไม่ตึงแล้วนะ
เจ็ดแม่ กูปิงไอ้เหี้ย
พวกเราเก่งเกินแรงหรือว่าไอ้พวกนี้มันโง่เกินแรงเนี่ย เออก็ท้อว่ะ
โลมากโลมาก โลมากเดสโลมากหนึ่งร้อย
โล ไปว่ะเพื่อน เออ มีแฟนทอม
โอ้ยนิดนิด
ไปไปเอ้ยเฮีย
<laughs>
ไปแล้ว
เอ็ดเอ็ด ดูแอด เออเอาเอาเอา
ใช่ไหมไอ้เหี้ย
กูไม่เอาก็ได้
ไม่เอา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 
ดูมิดด้วย
มันเดินเข้ามา
ไปแล้วไปแล้ว
อืมไปแล้วไปแล้ว
ทั้งไอ้สัตว์
เขาแล้ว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 
ยิงยิงดิยิงดิ
แล้ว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 
ไอ้กล้องไม่
หนีไปแล้วมั้ง
เอ้ไป ไปไปไปเดี๋ยวกูกูตามไปกูตามไป
โอ้กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย เคนจีไป
เจ็บเจ็บมากเจ็บมาก เป็นไงเหี้ย
ตึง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  น่าเยอะอยู่มั้ง สวยเคน เคนยิงให้
อีกตัว
ไอ้เคนมีออโต้ฮิว
เดี๋ยวกูทำวันบูเลตใส่
เฮ้ยมาหากูแป๊บ ไปเลยไปเฝ้าเลย
ไปโอเค
วัดบูเลต โอเค
เฮ้ยอยู่เหรอเคน
ไม่ไม่
ไม่
เฮ้
อยู่ไกลไปอยู่ไกลไป
โอ้ เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เอาไอ้เหี้ยตายจริง
สวย
คิว ง่าย